สวัสดีครับเมนูวันนี้คือมาทำอาหารอิตาเลียนนะครับ อิตาเลียน เขาเรียกว่า Risotto ก็คือมันเป็นอาหารทางภาคเหนือของอิตาลีนะครับ แล้วก็มันจะคล้ายๆกับโจ๊กบ้านเรานี่แหละ แต่คือเขาจะใช้วิธีการหุงแบบนี้นะครับ หุงใส่กระทะ ใส่ไวน์ขาว
Was macht er denn schon wieder, ein Video?
Ja.
เทน้ำเพิ่มไป นี่คือเติมน้ำไปประมาณสี่รอบแล้วนะ น้ำมันจะงวดต้องคอยเติมน้ำเรื่อยๆแฟนให้ไอเดียมาเขาบอกว่าลองเอาเอ่อเอ่อมันฝรั่งไปใส่ใส่ลงไปเพื่อตัดเค็มดู ก็ไม่รู้มันจะใช้ได้ผลเปล่า It's hot, baby. Careful.
Uh, when I take out the potato.
Take out the potato. อันนี้เห็ดหอมเอาไว้ใส่ตอนที่ ตอนสุดท้ายเลย อันนี้มันคือต้นกะเพราของที่นี่นะครับ มันเหมือนคือกลิ่น หน้าตาอาจจะไม่เหมือนนะ แต่กลิ่นคือกะเพราจริงๆ อื้อหือคือเขาขายเป็นกระถางแบบนี้เลยคือที่ซูเปอร์มาร์เก็ต คือเอาไว้แบบนี้แหละ แล้วคือแบบอยากกินตอนไหนก็เด็ดเอา ก็เหมือนกับปลูกไปด้วยกินไปด้วยฮะเด็ดกะเพราเด็ดกะเพรา put it here เย้ใส่ไปกะเพราแล้ว เสร็จแล้วนะครับ